ครับผมก็ขอสวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเอารากทองมีต้นเดียวนะที่บ้านมาให้ดูว่ามาพูดเรื่องรากทองกันแป๊บหนึ่งนะครับผมถ่ายได้ไม่นานโทรศัพท์ ไม่รู้เป็นไรนะครับผมโอเคมาแนะนำไม้บ้างนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับผม อ่าที่จังหวัดแพร่ขอบคุณมากครับผมที่จังหวัดแพร่แล้วก็ขอบคุณที่ คู่นี้นะครับผมที่จองไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผมที่ชลบุรีครับผมขอบคุณมากส่งพรุ่งนี้นะครับผมขอบคุณครับผม แล้วก็ขอบคุณไปทางที่จังหวัดกระบี่ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นสโพโลนะอ่าสโพโลของ ของอีกท่านหนึ่งที่จองเอาไว้นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม อันนี้เสียผ่าริมให้นะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไม้ก็แผลกลืนกันแล้วก็โตสวยเช่นเดิมนะครับผมอันนี้ก็ยูเคสารก็ใช้วิธีผ่าริมเช่นกันนะครับผมเพราะว่าไม้มาเสียบจากกิ่งเล็กเร่งในการขยายพันธุ์ตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับผมเหลือคู่สุดท้ายที่คุณพ่อนะครับผมขออนุญาตเรียกคุณพ่อนะขอดูอยู่มีตัวนี้ด้วยยูเคสารเวลาเต็มไม้กิ่งจะเยอะแล้วก็ออกฟอร์มแล้วก็เป็นดอกชั้นเดียวที่สวยเวลาออกดอกในในช่วงที่เขาออกดอกเต็มที่ดอกจะเต็มต้นแล้วก็ใบจะทิ้งใบหมดจะเป็นไม้ที่สวยชั้นเดียวนะครับผม ออกไปแล้วนะครับผม ยี่อ่าสิบสองคู่เนาะแล้วก็เหลือของคู่พี่เอกคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะหยุดส่งแล้วครับผม ขอขยายพันธุ์ก่อนหมดแล้วนะครับผมหมดแล้วขอบคุณที่ทุกท่านนะครับผมราคาอาจจะดูสูงนะเพราะเป็นไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ที่สวยนะสายพันธุ์นี้จะสวย ก็มาดูนี่ครับผม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แนะนำตัวที่บ้าง นะตัวนี้ก็สีชมพูไม่รู้ผมเสียบตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่าเสียบตอนไหน ก็ชมพูชั้นเดียวก็ก็มีนะอันนี้เวลาไม้โตก็จะสวยนั่นแหละนะก็จะสวยอันนี้ดอกชั้นเดียวนะ ชอบไหม <laughs> ไว้ให้ดูเผื่อชอบนะเผื่อชอบ รากทองนะครับผมมาเข้างานกัน จะเกิดเองตามธรรมชาติไม่สามารถทำได้เพราะว่าผมลองกับไม้หนึ่งร้อยต้น ที่จะทำรากทอง ทำไม่ได้ครับผมหมดสิทธิ์ทำไม่ได้จริงๆนะครับผมอันนี้ออกสองเส้นนะ เส้นด้านหลังนี่ไม่ออกให้ไม่ทองให้ นะออกสองเส้นออกสองเส้นเช่นเป็นว่าไงโอ้ยออกว่าชัดไหม ตอนนี้ไม่มีราคานะครับผมแล้วก็ไม่ได้จำหน่ายด้วยเพราะว่าจะเอาไว้เป็นไม้มงคลที่สวนแล้วก็ จะเก็บไว้เพื่อให้อันนี้ผมเสียบไปกิ่งหนึ่งนะแล้วก็แตกมากิ่งหนึ่งอ่าตรงนี้แหละแตกไปใช่ไหมกิ่งนี้ กิ่งนี้ผมปล่อยเอาไว้เลยแล้วก็นอกนี้เอาไว้หมด จะลองเขี่ยเกสรดูเป็นวิธีสุดท้ายนะ เพื่อจะได้ มาแบบแบบนี้บ้าง <laughs> เพื่อแบบ เผื่อได้มาแบบนี้บ้างนะครับผมอันนี้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายนะครับผมตัวนี้มาให้ดูให้เป็นมงคลในสวนนะครับผมขอบคุณนะมีท่านหนึ่งทักมานะครับผมขอบคุณท่านมากแต่ว่า ไม่ได้ขายจริงครับผมตัวนี้ ก็อันนี้เพิ่งเปลี่ยนดินเสร็จเมื่อกี้นะเปลี่ยนดินใหม่เสร็จเมื่อกี้นี้เห็นไหมทองสวยมากๆเป็นสีทอง ถ้าไม่ทองเดี๋ยวเทียบไปดูเห็นไหม เห็นไหม เทียบสีให้ดู เกิดจากธรรมชาตินะครับผม ก็ชมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันว่าเสียบชวนชมแบบไหนจะให้เน่าหรือไม่ให้เน่า ยอดสดก็เสียบเลยนะแบบไหนที่จะให้เน่าหรือจะไม่ให้เน่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคุยกันแบบแบบปลูกแล้วก็แบบที่ถอนมานะเดี๋ยวถอนมา อันนี้อ๋ออันนี้ตัดเยอะแล้ว ตัดเยอะแล้วรอกิ่งโตก็ตัดอีกดาวม่วงก็จริงๆ ถ้าเราดูตาเปล่านะจะสวยมากอันนี้ดูผ่านที่กล้องจะไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ชาวโลก็เช่นกัน ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกเช้าทุกเย็นขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง คุณพี่มากครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆผมถ่ายนานไม่ได้นะโทรศัพท์ผมไม่รู้เป็นไรแต่เจ๊งแหน่ไม่เจ๊งแหน่แล้วเนาะ ขอบคุณครับผมขอบคุณ อันนี้เริ่มจะมีช่อดอกมา ก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ ไม่เป็นไรไม่ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวหนอนกินกลัวหนอนเจาะ เพราะหนอนตัวเบ้งๆจะลงมานะจะลอยกิน แล้วค่อยมาพูดกันเวลาออกดอกว่าสวยไหมนะโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณ ขอบคุณเจ้าเบา เนี่ยครึ่งห่าง เบา เบา มองอะไรมองอะไร โอเคขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ